ประมงจังหวัดจันทบุรีเชิญนักวิชาการและผู้ประกอบการกุ้งทั้งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดร่วมถ่ายทอดประสบการณ์และเทคนิควิธีการเลี้ยงกุ้งให้สำเร็จในสภาวะโรคตายด่วน อี เอ็ม เอส แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งค่ะ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจันทบุรีถนนท่าฉลับสำนักงานกรมประมงจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีได้จัดการอบรมให้ความรู้เทคนิคการเลี้ยงกุ้งให้สำเร็จในภาวะโรคตายด่วนหรือ อี เอ็ม เอส ที่สร้างความเสียหายให้แก่ธุรกิจกุ้งภาคตะวันออกในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยมีนายบัญชาสุขแก้วประมงจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวต้อนรับ ดอกเตอร์กุลวราแสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดจันทบุรีคณะนักวิชาการและผู้ประกอบการกุ้งในจังหวัดจันทบุรีและตราดในฐานะวิทยากรบรรยายให้ความรู้ถึงเทคนิคการเลี้ยงกุ้งในสภาวะ อี เอ็ม เอส ท่ามกลางผู้ประกอบการและเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งร่วมรับฟังการอบรมเป็นจำนวนมาก สืบเนื่องมาจากธุรกิจกุ้งของจังหวัดจันทบุรีมีการเติบโตสูงและมีเม็ดเงินมหาศาลในการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกซึ่งปีที่ผ่านมามูลค่าการส่งออกกุ้งของจังหวัดจันทบุรีสูงถึง เจ็ดหมื่น ตันคิดเป็นมูลค่ากว่า แปดพัน ล้านบาทแต่ในช่วงต้นปีนี้กลับพบว่าการส่งออกกุ้งลดต่ำลงเฉลี่ยเหลือเพียงเดือนละ สองพัน ตันเท่านั้นและขณะเดียวกันผู้ประกอบการกุ้งจันทบุรีก็ยังไม่มั่นใจในการเลี้ยงกุ้งในขณะนี้เนื่องจากโรค อี เอ็ม เอส ที่ระบาดอย่างหนักได้สร้างความเสียหายในวงกว้าง ด้านคณะวิทยากรผู้ให้ความรู้ได้มีทัศนะและเทคนิคที่หลากหลายในการเลี้ยงกุ้งให้สำเร็จในสภาวะ อี เอ็ม เอส เช่นควรมีการจดบันทึกข้อมูลการทำความสะอาดโรงเพาะฟักและบ่อเลี้ยงการปรับปรุงพันธุ์กุ้งขาวและการใช้จุลินทรีย์สูตรต่างๆซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า และ ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า